好久不见 ก็คราวที่แล้วเราทำกันไปเกี่ยวกับเรื่องการตรวจสุขภาพใช่ไหม เพื่อที่ไปทำวีซ่า ตรวจสุขภาพเนี่ยรอผลประมาณ1สัปดาห์ ทางไปรษณีย์คนนั้นน่ะที่เขารับส่งอะเขาก็ส่งมาให้เราถึงเรียบร้อย จริงๆแล้วเขาก็ส่งไปที่เพื่อนเรา เราก็ไปรับกับเพื่อนเรา เอกสารครบถ้วน โอเค ไม่มีปัญหาอะไรดังนั้น วันต่อมาเราก็จะไปทำ Residence permit กันเลย ทีนี้คุณครูเขาบอกว่าให้เราอะไปที่ตึกคณะก่อนเพื่อที่จะไปดูว่าเอกสารครบไหมแล้วก็ไปรับฟอร์มไปรับอะไรพวกเนี้ย ซึ่งเพื่อนเราอะบอกว่าไม่มีความจำเป็นต้องไป ไม่ไปก็ได้ แต่ว่าเราอะคิดว่าไปดีกว่า พอเราไปถึงปุ๊บทางมหาลัยเขาบอกว่าครูไม่อยู่ เพราะว่าครูไป register นักเรียนใหม่กันหมดเลย อาจจะต้องไปที่ตึกนู้นเพื่อไปหาครูเราก็เลยเชื่อเพื่อนแล้วว่าเออไม่ต้องเอาก็ได้ไม่เป็นไรลองไปดูก่อนเสียเที่ยวก็เสียเที่ยวไม่เป็นไร ดังนั้นวันนี้เราจะไปทำ Residence permit กัน เดินจากมหาลัยไปประมาณ 1 กิโลกว่า เพื่อไปขึ้นรถไฟฟ้าใต้ดินที่สถานีซีคังลู่ ลงสถานีหวาหยวน เดินต่ออีกประมาณ 1.3 กิโลเมตร ก็ถึงที่หมายเป็นที่เรียบร้อยนะฮะ ถึงเวลาประมาณ1โมงครึ่งเดินเข้าประตูไปขึ้นชั้น 2 ระหว่างทางจะมี information ถ้าเกิดว่าแบบไม่รู้ว่าขึ้นไปตรงไหนอ่ะก็ถาม information เขาก็ได้ มาถึงปุ๊บกรอกฟอร์มอะไรให้เรียบร้อย ติดรูปถ่ายขนาด 2 นิ้ว รูปถ่ายก็เตรียมไปเยอะนิดนึง อีกเรื่องหนึ่งคือ เขาบอกให้เราเตรียมรูปถ่ายไป เราติดรูปถ่ายเรียบร้อยแล้ว สุดท้ายคือเราต้องไปถ่ายรูปใหม่ เพราะว่าเขาจะเอาเข้าระบบของเขาด้วย แต่ว่าทางที่ดีเตรียมไปนะ หลังจากนั้นก็กรอกเอกสารให้เรียบร้อย ตรงไหนที่ไม่รู้ก็ไม่ต้องกรอก ส่วนตรงไหนที่เขียนผิดขีดฆ่าได้เลย ขีดฆ่าแล้วก็เขียนใหม่นะ ไม่ต้องแบบไปยียีอะไรมากมาย หรือไม่ต้องเปลี่ยนกระดาษก็ได้ แล้วก็แต่งหน้าดีๆ เพราะว่าโอกาสถ่ายรูปอะมีแค่รอบเดียว พอถึงคิวเราก็เขา run คิวค่อนข้างเร็วพอสมควรแหละ แต่ก็เช้าอยู่ดีเพราะว่าคิวเยอะ พอถึงคิวเราเอกสารไม่ครบ เราลืมเอามาหนึ่งใบเป็นเอกสารที่เขาให้ตอน register ต้องเอามาด้วย ดังนั้นเช็คเอกสารดีๆ วันนี้เราเสียเที่ยว เรากลับไปแล้วก็กลับมาใหม่ ซึ่งเราสามารถเรียกรถไปได้นะ มันประมาณเท่าไหร่อะ20หยวน ถ้าเรียกจากมหาลัยเทียนจินไปที่ทำวีซ่า ซึ่งก็ไม่แพงมากหรอก รอประมาณ1สัปดาห์เราก็ได้ Residence permit กัน ซึ่ง Residence permit เนี่ยสมมติว่าเขานัดมาวันที่1ใช่ปะถ้ามันไม่ใช่เสาร์อาทิตย์หรือไม่ใช่วันหยุดนักขัตฤกษ์อะเราจะมาวันที่2หรือวันที่3ก็ได้ แต่ทางที่ดีก็ถามเจ้าหน้าที่เขาอีกครั้งหนึ่งก็ได้เพื่อความชัวร์ ครั้งที่2เราไม่ได้ขึ้นรถไฟฟ้ามาแล้ว ครั้งที่2เราปั่นจักรยานจากมหาลัยไป ซึ่งก็ประมาณเท่าไหร่อะ2-3 โลมั้งเพื่อนพาปั่นจักรยานไป ใช้เวลาปั่นประมาณ 40 นาทีก็ถึงที่หมาย ซึ่งปวดขาพอสมควรเลยสำหรับเรานะ แต่ว่าเพื่อนไม่รู้เขาปวดขาหรือไม่ปวดขาแหละ แต่ขากลับเราก็เลยเรียกรถกลับ ก็รู้สึกว่าจะเป็นประมาณนี้นะ กับการทำวีซ่า ไม่ใช่วีซ่า Residence permit ซึ่งถือว่าไวมากเหมือนกัน ต่อกันที่การ Orientation เลยไหม เพราะหลังจากที่เราได้ Residence permit ไม่นานอ่ะ เขาก็เปิดเทอมแล้ว ทีนี้การ Orientation เนี่ย เขาก็จัดขึ้น 2 วันวันพฤหัสกับวันศุกร์ช่วงเช้าทั้ง 2 วันเลย อย่างวันพฤหัสเนี่ยเขาจัดที่ห้องประชุมเขาก็บอกเราว่าต้องปรับตัวกับประเทศจีนให้ได้ ต้องให้เกียรติคุณครูให้เกียรติเพื่อน ต้องไม่ทำเรื่องผิดกฎหมาย ต้องตั้งใจเรียน ต้องเข้าเรียนให้ตรงเวลา ก็ทุกอย่างที่เด็กดีควรจะรู้ แล้วก็แนะนำครูประจำชั้นว่าครูประจำชั้นคนไหนห้องไหนอะไรงี้ แล้วก็มีกฎพวกแบบห้ามเสพยาโดยเฉพาะกัญชาเพราะกัญชาที่ไทยถูกกฎหมายแต่ว่าที่จีนเนี่ยห้ามเด็ดขาดเลยนะ หลังจากนั้นก็ห้ามสูบบุหรี่ หรือทำการจุดไฟอะไรในอาคารในห้องเด็ดขาด จุดเทียนก็ไม่ได้ แล้วก็ห้ามกินเหล้าเยอะ เพราะถ้าเกิดว่าเมาอ่ะครูจะไม่ตามไปเก็บ แล้วถ้าเกิดว่าเราออกจากหอสมมติว่าเราอยู่หอในใช่ปะแล้วเราไม่ค้างคืนที่หอหรือกลับไม่ทันหอปิดเนี่ยเราต้องแบบวุ่นวายอ่ะเออแล้วก็กินเหล้าที่จีนอ่ะถ้าเกิดว่ากินเยอะน้ำหนักเพิ่มขึ้นได้ถึง 20 กิโลเลยนะ หลังจากนั้นก็มีเรื่องห้ามพนันในมอ ไม่ใช่ว่าห้ามเล่นการ์ดนะแต่ห้ามพนันแบบลงเงินอะห้ามซื้อกินชายชายหญิงหญิงไม่ได้ทั้งหมด ห้ามออกจากเมืองโดยไม่แจ้ง อันนี้คือโรงเรียนเขาบอกเองว่าให้แจ้งก่อน ห้ามเอาฮีตเตอร์พกพาเข้าอะไรประมาณนี้ ห้ามสะสมขยะ แล้วก็เรื่องเตือนออนไลน์อะเนาะอย่าไปหลอกโดนหลอก การเข้าเรียนถ้าป่วยก็ต้องแจ้งก่อนอะไรประมาณนี้ เขาจะให้เราทำประกันสุขภาพเอาไว้อย่าให้ประกันหมดอายุ แล้วก็โรงพยาบาลใกล้ๆเราสามารถไปใช้ประกันได้ที่ไหนบ้างอะไรอย่างนี้แหละ แอบทำงาน เพราะว่ามันไม่ถูกกับเรียกว่าอะไรวีซ่าผิดประเภท ดังนั้นเรื่องนี้ไม่ได้ แล้วก็เวลาที่เขาเรียกไปประชุมเนี่ยหรือเขาเรียกไปฟัง Orientation อะไปให้ตรงเวลาหน่อยเพราะไม่งั้นมันแย่มันทำให้คนอื่นเขาเดือดร้อนกันมากเลยเพราะว่าวันที่เราไปมีคนสายเกือบทุกวันเลย ดังนั้นก็คงไม่มีอะไรแล้วแหละเพราะว่าวันนี้ก็ถือว่าพูดได้ไวและเนื้อหาน้อยมาก หลังจากนี้เราทำเรื่องอะไรกันดี ไปเที่ยวดีไหมไปเที่ยวห้าง มันมีห้างใกล้ๆอยู่ เดี๋ยวทำคลิปไปเที่ยวห้างแล้วกันคลิปต่อไป